โตมาแล้วสวยส่อง 7 ลูกคนบันเทิงฉายแววนางเอกเผลอแป๊บเดียวลูกเหล่าคนบันเทิงหลายคนก็โตเป็นสาวสะพรั่งกันแล้วครับความสวยของแต่ละคนนั้นเรียกได้ว่าเทียบชั้นนางเอกได้เลยงานนี้จะมีลูกดาราคนไหนกันบ้างเชิญรับชมได้เลยครับอันดับที่ 7 จีน จิรัชยาสาวสวยตาคมคนนี้ครับเป็นลูกสาวคนเล็กของจอนนี่และนกจริยาแอนโฟเน่หนุ่มๆที่ได้เห็นเธอต้องมีหวั่นไหวแน่นอนครับเพราะด้วยโครงหน้าสวยคมยิ้มหวานผมยาวสลวยจนหลายคนลงความเห็นครับว่าความสวยของเธอนั้นน่าจะเป็นนางเอกได้เลยอันดับที่ 6 เจด้าจีดารินรายนี้ยิ่งโตยิ่งสวยครับสำหรับลูกสาวหนึ่งเดียวของเจเจตรินและจีน่าจิดาภาโดยสาวเจด้านั้นเป็นคนเต้นเก่งเอามามากครับและที่สำคัญหุ่นของเธอก็ยังแซ่บสุดๆอีกด้วยเรียกได้ว่าสวยครบเครื่องเหมาะแก่การเป็นนางเอกสุดๆครับอันดับที่ 5 มุกพลินลูกสาวสุดเลิฟของนุ่นดารันทีตะกวินเคยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาแล้วครับใช้แววความสวยสดใสน่ารักสไตล์ cute ๆทำเอาหนุ่มๆหลายคนหลงรักเธอไปแล้วในอนาคตเราอาจจะได้เห็นสาวน้อยคนนี้ขึ้นแทนเป็นนางเอกก็เป็นได้นะครับอันดับที่ 4 ชาเม่ชามันดาเชื่อกันครับว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อติ๊กชิโร่กันสักเท่าไหร่แต่ถ้าได้เห็นแล้วจะอดชื่นชมความสวยใสของเธอไม่ได้ครับเรียกว่าสวยสะพรั่งแถมหุ่นนางแบบซะด้วยส่วนเรื่องการร้องการเต้นก็ไม่เป็นสองรองใครครับถ้าอยากเข้าวงการตามรอยคุณพ่อแล้วก็รับรองว่าอนาคตสดใสเป็นแน่แท้อันดับที่ 3 เหนือดิษยาลูกสาวสุดรักสุดหวงของคุณแม่กบประภัสราเตชะไพบูลย์ยิ่งโตยิ่งสวยครับไม่เสียชื่อคุณแม่ที่เป็นถึงระดับอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวคนบันเทิงอีกคนครับที่ทั้งสวยทั้งเก่งน่าจับตามองเอามากๆสำหรับสาวคนนี้อันดับที่ 2 หยดน้ำนัดดาพรมีแววเป็นนางเอกมากครับสำหรับลูกสาวคนสวยของขวัญขวัญฤดีและปูอนุวัฒน์รับ DNA หน้าหวานจากคุณแม่อดีตงามมาเต็มๆครับโดยมีดวงตากลมสวยสะกดให้หลงได้ง่ายๆเลยครับแถมการเรียนก็เลิศไม่แพ้กันเพราะเคยเป็นผู้นำเชียร์จุฬารุ่นที่ 72 มาแล้วอันดับที่ 1 แอลลี่อชิรยาออร่าความเป็นซุปตามาเต็มครับสำหรับลูกสาวของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์และคุณแม่จอยอชาริยาเพราะด้วยความน่ารักสดใสฉลาดและพูดเก่งของสาวแอลลี่ทำให้หลายคนต้องหลงเสน่ห์เธอครับนอกจากนี้เธอยังมีความสามารถที่หลากหลายอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาดนตรีร้องเพลงหรือแม้แต่การแสดงเธอก็สามารถทำได้หมดครับ